สวัสดีครับ บ่ายสองโมงกว่า พาช้างมาเดินเล่นตก ไกลเลยวันนี้ เข้ากลางดง ป่ามันป่าอ้อย ทางไหนก็ไม่รู้ เดินไปหาทางกลับไม่เจอเลย ไกลบ้านเหลือเกินวันนี้นู่น ยังไงเนาะ เห็น ซึมซึม ก็เลยจะพาออกเดินไกลหน่อย ทำไมไม่รู้ซึมเศร้า กินหญ้าก็ไม่กิน ยังไงเดินไปเรื่อยๆก็ไม่หยิบ อะไรข้างทางเลย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอเค ครับ พาเดินพาเล่นจะไกลเดี๋ยวนี้ ป่ามันสำปะหลังป่าอ้อย รอบด้านเลยนะครับ เกษตรกรครับ ปลูกมันปลูกอ้อยกัน หาทางกลับไม่เจอ โอเคพอจะอ่านทางออกแล้ว <laughs> ไม่เคยมา ควานก็ไม่เคยมาทางนี้นานไม่เคยมาเลยแหละ เพิ่งจะได้มาวันนี้เลย ไปเชลี่ โอ้ยเป็นไรเนาะ ยาก็ไปกินให้จะได้เอา เป็นอะไร ซึมเศร้ายังไง และแล้วเส้นทางเส้นนี้ก็เคยมาจำได้แล้ว ไม่อยากจะไปทางไหนอีกอยากจะไปต่ออีกบ่อยู่ไม่อยากเข้าบ้านหรอก นู่นแหละทางเข้าบ้าน อยากข้างทางทำไมไม่กินให้เบิ้ง กินให้หน่อยวะ ไปไป อืม โอ้ อ้อย มัน ป่ายุคา กินน้ำปกติ ถ่ายจากจะมี ถ่ายเหม็นบ่ แรงวันตอมอะไร ไปไปเฮ้ย โอ้ เดินไกลได้วันนี้ โอเคนะครับผมขอ ยุติการถ่ายทอด ไลฟ์